สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กก็ แวะมาที่สวนนะที่จังหวัดสุรินทร์นะสวนของน้าเล็กเองนะ มาดู ต้นมะม่วงนะที่ให้พี่สาวปลูกมะม่วงไว้ให้และดูแลให้ก็เป็นมะม่วงสายพันธุ์ของเหลืองขมิ้นนะ เห็นว่ามัน ออกดอกแล้วนะต้องมาดูด้วยตัวเองนะว่ามัน ออกดอกเป็นยังไงหรือติดกันบ้างหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกัน
ช่องจินตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
โซนสวนของน้าเล็กก็อยู่โซนนี้ประมาณสักหนึ่งไร่นะก็ เป็นพี่สาวยกให้นะ ยกให้น้องชายยังมาช่วยปลูกมะม่วงให้อีกโหน่ารักจริงๆฮะ นี่ มะม่วงในต้นแรก ปลูกไว้สิบต้นรอดเก้าต้น นี่ฮะ ยังไม่รู้จะติดหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูนู่น โซนนู้นต้นที่สองต้นที่สาม ก็ถือว่าดอกดกนะเนี่ย โอ้โหมีติดฮะมีติดติดเลยเนี่ย ต้องดูก่อนว่าติดจะติดจริงหรือเปล่านะเนี่ยฮะเนี่ย มีติดเยอะนะ นี่ก็ดอกโอ้โหดอกพลูจริงๆฮะ โหถ้าติดหมดเนี่ย เก็บขายกันไม่หวาดไหวเลยเนี่ย ทุกต้นเลยฮะต้นเล็กต้นน้อยนี่ปลูกกันประมาณสัก ปีนี้ปีที่สี่นะ เนี่ยดอกดกจริงๆฮะเนี่ย ก็ปลูกไว้ริมสวนนะ ตรงกลางก็ให้เขาปลูกมันไป ให้เขาดูแลให้นะ ก็น้าเล็กยังไม่ทำอะไรให้ก็ปลูกไว้ก่อนนะพอ เกษียณเราก็สามารถที่จะ กลับมาเก็บเกี่ยวกินได้ เหลือเยอะก็ขาย นะ นู่นฮะมีฮะมีติดฝั่งนู้นมีติด
ติดลูกเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เนี่ย โอ้โหนี่ นู่นฮะข้างบนก็ติด ถือว่าดกเลย นี่ดูฮะนี่ โอ้โหถ้ามันติดหมดทำไงเนี่ย ไหวไหมกินไหวไหม นี่ดูฮะ โอ้โหดูฮะดู ดกจริงๆดกสุดๆนะต้นนี้ถือว่าน่าจะเป็นต้นที่ใหญ่ที่สมบูรณ์ที่สุด นี่ดูฮะนี่ โอ้โหดกมากๆฮะ นี่ นี่ ถือว่าโอเคสุดๆเลยฮะ นี่ นี่ฮะนี่ลูกใหญ่ๆเนี่ยเริ่มใหญ่แล้ว นี่ นี่ฮะ อือหือ นะก็ยังมีทยอยออกดอกกันเพียบเลย ดูฮะต้นเล็กต้นน้อยก็ ติดดอกหมดนะ นี่ ติดลูกอีก โอ้โห นะต้นสุดท้ายต้นที่เก้า โอ้โห โอเคครับปลูกไว้ ได้เก้าต้นนะในวัวเก้าหน้านะ ก้าวต่อไปอย่างมั่นคงนะ อ่ะครับผมสำหรับวันนี้นะก็ พามาชมสวนมะม่วงนะของน้าเล็กเป็นเหลืองขมิ้นหรือว่า ขมิ้นเขมรนั่นแหละนะฮะ แก้วเขมรนะนะ ก็ ออกดอกกันเพียบแล้วก็ติดเพียบด้วยนะก็คงไม่นานคงได้กิน ครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะผมสวัสดีครับ